สวัสดีค่ะ เจนนี่ปาหนันค่ะ The most beautiful lady boy in your life ค่ะ <laughs>
การเป็น LGBT หรือเพศที่สามต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติไหม
สมัยก่อนนะเนาะบ้านอยู่พันนกอะเนาะ เอาไม่ใช่เหรอนะคะจริงๆในมุมมองแล้วก็ในประสบการณ์ชีวิตของเจนนี่นะคะจริงๆเจนนี่มองว่าทุกๆเพศอะทุกๆเพศทุกๆคนทุกๆวัยมีการ มีความยากลำบากในการใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกันไปอยู่แล้วถามว่าคำว่า LGBT ทำให้เจนนี่ใช้ชีวิตยาก ขึ้นไหมถามว่ามันก็มีความยากในบางเรื่องมันยากตรงที่เราก็กลัว สังคมจะมองเรายังไงเวลาเราทำกิจกรรมอะไรอย่างเช่นยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยก็คือเมื่อก่อนเวลา การเลือกเข้าห้องน้ำของเจนนี่มันจะมีความ ยากลำบากที่เรารู้สึกค่อนข้างที่จะลำบากใจว่าเวลาเราเข้าห้องน้ำหญิงไปผู้หญิงจะ มีท่าทีที่มองเรามีความตกใจเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไรส่วนเวลาเราบางทีเราเลือกเข้าห้องน้ำชายไป ในตอนที่เรายังไม่มีความเป็น ผู้หญิงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ละคือเราก็เป็นกระเทยแล้วเนาะมันก็มีความยากลำบากตรงที่ เขาก็มีสายตาที่ค่อนข้างตื่นตระหนกตกใจ เหมือนกันกับผู้หญิงอะแต่เราก็เลยรู้สึกว่าเขาก็มองว่าเอ๊ะ ทำไมเรามาอยู่ ใน บริเวณนี้ในห้องน้ำชายซึ่งมันก็เลยทำให้เราย้อนกลับมาว่าเอ๊ะ แล้ว ฉันควรเข้าห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิงเอ๊ะตอนนั้นฉันก็เป็นเหมือนกระเทย หนุ่มเซอร์เอ๊ะฉันจะควรเข้าน้ำหญิงได้ไหมเอ๊ะหรือว่าฉันต้องเข้าน้ำชายผู้ชายก็จะมองว่าเอ๊ะฉันเข้ามา ต้องการดูอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีความยาก ในการใช้ชีวิตบางส่วนในตรงนี้ซึ่งอันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันนะแต่ถามว่าจะยากลำบากกว่าผู้หญิงผู้ชายไหมคือ มันก็เจนนี่ว่ามันแล้วแต่บริบทแล้วแต่คนแล้วแต่ชีวิตของคนมากกว่าบางคนเกิดมาเป็นผู้ชายก็อาจจะมีความยากลำบากในชีวิตมากบางคนก็คือเป็น LGBT แต่ฉันก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรขนาดนั้นบางคนเป็นผู้หญิงก็คือฉันก็ไม่ได้ใช้ชีวิตยากลำบากกว่าผู้ชายหรือ LGBT อะไรขนาดนั้นคือเจนนี่มองว่าถ้าเรามาเปรียบเทียบกันว่าอันไหนยากกว่าตรงนี้มันอาจจะขึ้นอยู่กับบริบทของคนคนนั้นมากกว่าค่ะ
สิ่งที่ยากที่สุดของการเป็น LGBT คืออะไร
เจนนี่ไม่ได้มองว่าการเป็น LGBT มันยากอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะ อย่างที่บอกคือเจนนี่เป็น LGBT ที่เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่เคยหยิบเรื่อง LGBT ไม่เคยพูดเรื่อง LGBT ให้เจนนี่ต้องรู้สึก เป็นปัญหาหรือเสียใจเลยทุกครั้งที่ เจนนี่ทำผิดพลาดทุกครั้งที่เจนนี่ทะเลาะหรือมีปัญหากับครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยยกเรื่อง LGBT ขึ้นมาพูด หรือว่าขึ้นมาใช้เป็นข้ออ้างในการทำโทษเราเลยมันก็เลยกลายเป็นว่า การเป็น LGBT เนี่ยคือเจนนี่ไม่ได้เอาคำว่า LGBT มาทำให้ชีวิตยากอะไรเลยเพราะอย่างที่บอกคนรอบข้างเราก็ไม่เคยยกเรื่องนี้มาเราก็เลยไม่ได้คิดว่าการเป็น LGBT เนี่ยมันจะเป็นเรื่องยากคือสำหรับเรามีความรู้สึกว่าการสอบ entrance นี่บางทียากกว่าอีกคือในช่วงชีวิตมันมีอะไรที่ยากกว่าโอ๊ยตายแล้วฉันวันนี้ฉันต้องเอวฉัน30อ่ะแต่ฉันต้องใส่กางเกงเอว28อ่ะฉันต้องใส่คอร์เซ็ตอะไรเงี้ยมีความรู้สึกมันอันนั้นมันใช้ชีวิตยากกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจนนี่คิดว่าคนไทยปฏิบัติตัวต่อกลุ่ม LGBT ดีพอแล้วหรือยัง
เจนนี่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเราสามารถพูดได้ว่าคืออาจจะปฏิบัติคือคนเราปฏิบัติตัวต่อแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันดีกว่าอะไรเงี้ยตัว ความเป็น LGBT ของเจนนี่อาจจะทำให้หลายๆคนปฏิบัติตัวกับเจนนี่ ค่อนข้าง welcome กว่าคนอื่นต้องค่อนข้างให้การยอมรับมากกว่าคนอื่นเพราะว่าอาจจะเป็น เราอาจจะเป็นบุคคลที่เป็น LGBT ที่มีคนรู้จักหรือว่าบางคนก็อาจจะยอมรับเราแล้วจากผลงานที่เรา ได้ทำมาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมองว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยปฏิบัติตัวกับเราอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ถามว่า ถ้ามองว่าคนไทยปฏิบัติตัวต่อ LGBT ดีแล้วหรือยังเรามีความว่า มันยังดีได้อีกมันดีขึ้นได้อีกคือเราไม่บอกว่า เมื่อไหร่ที่ คนไทยหรือสังคมไทยเลิกตื่นเต้นกับการประกาศตัวคบกันของผู้ชายกับผู้ชายกระเทยกับทอมหรือว่า เมื่อไหร่ที่คนเลิกตื่นเต้นกับข่าวว่ามีหนุ่มคนนี้ยกสินสอดไปแบบสู่ขอผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ว่าถึงเวลานั้นนะคือ เราค่อนข้างจะที่จะพอใจแล้วว่าเนี่ยแหละเราก็คือ LGBT ก็คือคนปกติเหมือนกันกับผู้หญิงผู้ชายแต่งงานกัน LGBT แต่งงานกัน ถ้าเมื่อไหร่คุณมองว่ามันปกติมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วตรงนี้คือเราค่อนข้างที่รู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ ดีแล้วสำหรับเรา
มีอะไรที่อยากฝากถึงลูกสาวหรือสาวประเภทสองรุ่นน้องบ้างไหม
ฝากถึงลูกๆหลานๆต่อ LGBT รุ่นต่อๆไปนะคะ อย่างที่บอกเราค่อนข้างมั่นใจว่า LGBT เป็นคนที่มีความกล้าแสดงออก มีความคิดความสามารถเนาะ ถ้าทุกคนอยากจะแสดงออกมาทีนี้ขอคำเดียวขอแค่ อย่างเดียวเลยขอให้ทุกคนแสดงออกมาอย่างสร้างสรรค์คือแค่สร้างสรรค์คุณแสดงออกทุกอย่างมาอย่างสร้างสรรค์มันก็จะทำให้คุณน่ะได้รับการยอมรับแล้วได้รับการพูดถึงในทางที่ดีเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยหลายคนถ้าอยากมองเจนนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบหรือเป็นตัวอย่างเอาเป็นว่าคือ เราก็ไม่ใช่คนที่ดีอะไรมากมายถ้าอยากจะแบบ ดึงอะไรของเราไปใช้ในชีวิตก็ขอให้แบบเลือกในสิ่งที่มันดีๆไปแล้วกันอย่างเงี้ยเอาไปปรับใช้กับชีวิตเนาะบางอย่างของเราอาจจะแบบไปเข้ากับ บางอย่างในชีวิตไม่ได้ก็ลองดูมุมอื่นดีๆอะไรเงี้ยดึงไปเนาะอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องทำตามนะขอให้ดึงแต่ดีๆไปแล้วก็แสดงออกมาอย่างสร้างสรรค์นะทุกคนนะแค่นี้เลยค่ะ
แหล่งพลังบวกของเจนนี่มาจากไหนบ้าง
แต่ละช่วงชีวิตของเราเนี่ยเราก็จะมีแหล่งพลังบวกที่มัน ไม่ได้เหมือนกันนะคะเอาเป็นเจนนี่พูดถึงช่วงเวลาปัจจุบันนี้แล้วกันถามว่าพลังบวกนอกจากที่มันมีอยู่ในตัวเราเองแล้วเนี่ยเจนนี่เอามาจากไหนง่ายๆเลยคือคนรอบข้างของเราคือคนรอบข้างของเราจะเป็นแหล่งพลังบวกให้กับเราได้แน่ๆคุณลองหาดูลองหันไปมองรอบข้างดูนะไม่ว่าคุณจะเก่งคุณจะดีคุณจะสวยคุณจะหล่อหรือว่าคุณจะมีครบขนาดไหนแต่เชื่อว่าทุกคนต้องการกำลังใจเนาะเจนนี่ว่า กำลังใจคือพลังบวกสำคัญที่ทำให้ชีวิตมันมีพลังที่จะเดินต่อไปอ่ะ ลองขอกำลังใจจากคนรอบข้างบางทีเราสามารถสร้างกำลังใจเองได้แต่ว่าคนรอบข้างก็คือเป็นกำลังใจสำคัญที่จะทำให้แบบเรามีพลังด้วยนะหันไปแบบขอคำปรึกษาดีๆจากเพื่อนหันไปพูดคุยกับเพื่อนมันคือแค่แบบคำชมเล็กๆน้อยๆมันก็คือทำให้เรามีกำลังใจแล้วอย่างเงี้ยลองมองดูรอบข้างคุณอาจจะมีแหล่งพลังบวกที่ดีเยอะแยะมากมายอยู่ก็ได้ค่ะ ฝาก allmagazine ฉบับเจนนี่ปาหนันนะคะได้ที่ 7-Eleven นะคะกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ